สวัสดีค่ะ ขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ใช่โปรกอล์ฟและไม่ได้มี single handicap ค่ะ แต่ว่ารักกีฬากอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาออกรอบที่สนามสิงห์ปาร์คจังหวัดขอนแก่นค่ะ สนามสิงห์ปาร์คอยู่ที่ตำบลท่าพระนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีค่ะ สนามสิงห์ปาร์คเป็นสนาม 18 หลุมมาตรฐานระดับแชมเปี้ยนชิพนะคะ เป็นสนามเรียกว่าในภาคอีสานนี่เป็นสนามที่ค่อนข้างดีแล้วก็สวยมากๆค่ะ เรากำลังเลี้ยวเข้า สนามนะคะ
Turn right.
สวัสดีค่ะ เขากำลังตรวจอุณหภูมินะคะ เรากำลังจะเอากระเป๋าลงนะคะ ตรงนี้เป็น bag drop ค่ะ แคดดี้เดินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายรถให้เขาก่อน เสร็จแล้วก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถก็กว้างขวางดีนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็มารับเราขึ้นไปบนคลับเฮ้าส์เพื่อทำการลงทะเบียนแล้วก็จ่ายค่า green fee ค่ะ ที่จริงเดินนิดเดียวเองค่ะ ด้านหน้าเราก็คือ pro shop เลยค่ะ เราก็ไปลงทะเบียนที่นี่นะคะ วันนี้เราแจ็คพอตมาก ๆ เลย ทั้ง green fee แล้วก็รถกอล์ฟ cart รวมแคดดี้ด้วยอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ อยากจะบอกว่าวันนี้คือ weekday นะคะ แล้ว weekend ราคาเท่าไหร่
Weekend จะเป็นราคาปกติของสนามค่ะ ค่า green fee 2,000 ค่าแคดดี้300แล้วก็ค่ารถกอล์ฟอีก600ค่ะ เป็น 2,900
ก็จะเป็น 2,900 ขอบคุณมากค่ะ จะพาท่านผู้ชมไปชมคลับเฮ้าส์ค่ะ คลับเฮ้าส์ของเขาออกแบบค่อนข้างสวยนะคะ ตรงบาร์เนี่ยทำเหมือนข้องใส่ปลาเลยนะคะ เก๋มากๆเลยค่ะ ดีไซน์เก๋มากๆเลย เป็นร้านอาหารมีทั้งด้านในนะคะ นี่คือวิวของสนามสิงห์ปาร์คนะคะ แล้วตึกเขียวๆไกลๆเนี่ยขอนแก่นบรูเบอรี่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟนี้นะคะ ที่สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คมีล็อกเกอร์กับห้องอาบน้ำด้วยค่ะ อยู่ตรงด้านหน้าของเรานี่เองแต่เราคงจะไม่เข้าไปนะคะ หลังจากออกรอบเสร็จแล้วสามารถมาอาบน้ำอาบท่าก่อนที่จะกลับบ้านได้ค่ะ ที่สนามนี้ก็มีสนามซ้อมไดรฟ์นะคะ สนามไดรฟ์ก็โล่งดีนะคะ มีชั้นบนด้วยค่ะ สนามไดรฟ์ที่ไม่มีลูกกรงทำให้มีความรู้สึกโล่งดีมากค่ะ ตรงนี้ซ้อม pitching ค่ะ สนามซ้อมพัตต์ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นแฟร์เวย์ไหมคะ เป็นคลื่นเลยค่ะ นั่นคือความท้าทายนะคะ เรามา tee off กันค่ะ
สวยค่ะ
ระหว่างแคดดี้กับผู้เล่นก็มีพลาสติกขาวใสกั้นระหว่างกันนะคะ มันเป็นมาตรการป้องกันโควิดค่ะ แคดดี้เขาใส่หน้ากากกันอย่างดีเลยค่ะ หลุมนี้เป็นพาร์สี่ค่ะ ดูแฟร์เวย์เขาก่อนค่ะ ความท้าทายนี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นคลื่นเลยนะคะ ลงเนาะ
ลงค่ะ
อีกหน่อยอีกนิดอีกนิด
ไปไปไป เยี่ยมค่ะ
แวะกินอะไรหน่อยนึงค่ะ ข้าวจี่นะคะข้าวจี่ชุบไข่ กินแล้วมีพลังค่ะ เหนียว อร่อย กินแล้วจะได้มีแรงตีเนาะหลุมนี้คือหลุมที่14นะคะน้องแคดดี้บอกว่าหลุมที่14ก็เป็นหลุมหนึ่งที่สวยในสนามนี้ค่ะ หลุมที่14พาร์สี่ค่ะ
สวยค่ะ
ช็อตที่2เรามาอยู่ริมกรีนสวยๆเลยนะคะ
ไป สวยค่ะ เดี๋ยวก็เลี้ยว ไปอีกอีกอีก
ลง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 โอ้ยหมดแรง
เจ๋งค่ะ นิดเดียว เจ๋งค่ะ สวยค่ะ ตรงเดะเลย ไกลด้วย
วิวสวยมาก ลูกมาทางขวามือ ไม่ตกน้ำ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
สวย ลายโปรค่ะ ลายโปร เอ้ย นิดเดียว
พาสาม วิวสวยมากเลยเพราะมันมีน้ำ ด้านหน้าเราก็เป็นบังเกอร์ ความท้าทายของหลุมนี้จะอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเราจะต้องข้ามหลุมทรายมาให้ได้ ขอทราบแทร็กกับน้องแคดดี้ด้วยค่ะ ตีตรงๆแม่นว่าล่ะ
มีขวานะคะนาย ให้ขวาครึ่งคันธงทางขึ้นค่ะ
บ่ค่อยเชื่อฟังแคดดี้ปานใดเนาะ
เยี่ยมค่ะ
ค่ะ
เลี้ยว เย้
เล่นลูกมาอยู่บนแฟร์เวย์ดีๆ ความท้าทายของสนามนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แฟร์เวย์ที่เป็นคลื่นนะคะ ไม่ราบเรียบ แล้วก็อยู่ๆจะต้องตีขึ้นบนกรีนนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นบนกรีนได้ เราจะต้องข้ามต้นไม้ต้นนี้ก่อนค่ะ สำหรับสนามนี้นะคะ คิดว่าท้าทายวงสวิง นักเล่นกอล์ฟที่เรียกว่า Weekend Golfer มากๆเลยค่ะ ขณะนี้เรามาถึงหลุมสุดท้ายของสนามนี้นะคะ นี่คือหลุมที่ 9 ค่ะ พาร์ 4ค่ะ
สวยค่ะ สวยค่ะ บ้าว
สำหรับเกมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าสนามนี้ท้าทายความสามารถและวงสวิงของนักเล่นที่เรียกกันว่า Weekend Golfer มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหลุมทรายมีทั่วไปแล้วก็ดักเราไว้ทุกที่เลยค่ะ กรีนค่อนข้างเร็วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อ 2 วันก่อนมีการแข่งขันโปรเพิ่งจบไปค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ